สวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกๆท่าน สวัสดีวันจันทร์ที่ สิบสี่ เมษายน หกแปด นะครับ สำหรับคลิปนี้จะเป็นสูตรแนวทางเลขสามตัวบนนะครับท่านผู้ชมที่จะออกวันที่ สิบหก ที่จะถึงนี้นะครับ ซึ่งแนวทางของสูตรก็จะเป็นสูตรที่ เอฟ ซี เม้นบอกมานะครับท่านผู้ชม หลังจากเมื่อคืนลุงยาเข้าเข้าไปเข้าไปดูนะครับแล้วก็ เข้าไปดูเม้นต่างๆนะครับทุกๆคลิปเมื่อคืนก็คือ เม้นต่างๆลุงยาดูตลอดนะครับ <laughs> แต่หลายวันหน่อยนะครับท่านผู้ชม จะก็จะเป็น หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดจะเป็นคลิปแรกเลยนะครับคลิปแรกเลยที่ลุงยาลงตั้งแต่วันที่หนึ่งนะครับ คลิปแรกอ่าอันนี้วันที่หนึ่งวันที่สิบหก อ่ะนี่นะครับเป็นสูตรมาบน อ่ามาบนนะครับก็คือจะเป็นคลิปแรกเลยเมื่อสิบสองวันก่อนนะครับ อ่าแล้วลุงยาก็เข้าไปเปิดดูในเม้นต์นะครับ อ่าขออภัยนะครับท่านผู้ชมหลายวันหน่อยถึงจะดูเม้นต์นะครับ อ่า ก็จะ เดี๋ยวนะครับ ก็จะมีเม้นต์อยู่เม้นต์หนึ่งนะครับที่ท่านผู้ชมบอกอ่าเม้นต์บอกสูตรมานะครับ อ่าก็จะก็จะเป็นท่านนี้นะครับท่านผู้ชม อ่าเมื่อสิบเอ็ดวันก่อนนะครับอ่าขอบคุณ เอฟ ซี มากเลยนะครับที่เม้นต์มาบอก ก็จะเป็นท่านแรกเลยนะครับอ่าที่เม้นต์บอกสูตรลุงยาก็คืออ่าลุงยาจะอ่านนะครับลุงยาเอาเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งตั้งนะหกแปดคูณเจ็ดเท่ากับเลขสี่เจ็ดหก งวดนี้งวดวันที่สิบหกเมษายนต้องมีเลขสี่เลขเจ็ดเลขหกทำย้อนดูนะ เอฟ ซี รอนะอ่ะนะครับ อ่าลุงยาก็เข้าไปอ่าเม้นขอบคุณแล้วนะครับอ่าขอบคุณมากๆเลยนะครับท่านผู้ชมอ่าสำหรับ เอฟ ซี ท่านนี้นะครับลุงยาเพิ่งเปิดเข้าไปอ่านเมื่อ อ่าเมื่อคืนนะครับเมื่อคืนนี้ <laughs> นะครับขอบคุณมากๆเลยเดี๋ยวลุงยาจะทำสูตรที่ เอฟ ซี เม้นเม้นเข้ามาบอกนะครับ เดี๋ยวจะตั้ง อ่าก็คือลุงยารอลองตั้งดูแล้วนะครับถือว่าดีมากเลยเข้ามาสามงวดนะครับท่านผู้ชมเข้ามาสามงวด อ่า นะครับ อ่าก็จะเข้ามาตั้งแต่งวดอ่าแปดเก้าเจ็ด แปดเก้าสี่นะครับห้าหกสามแล้วก็หกแปดเจ็ดนะครับ อ่าใช้งวดสามเจ็ดเจ็ดอ่าสามตัวบนตั้งอย่างเดียวนะครับท่านผู้ชมอาจจะใช้งวดสามเจ็ดเจ็ด เป็นงวดแรกนะครับเป็นงวดแรก งวดที่หนึ่งนะครับเพิ่งเข้าเป็นงวดที่หนึ่ง สามเจ็ดเจ็ด สามเจ็ด เจ็ดนะครับอ่ะ อ่ะ เอ่อใช้เลขสามเจ็ดนะครับท่านผู้ชมใช้เลขสาม อ่าสามเจ็ดหลักร้อยกับหลักสิบนะครับตั้ง อ่าเลขสามกับเลขเจ็ดแล้วก็ใช้เลขเจ็ดตัวนี้นะครับ อ่าเลขเจ็ดตัวนี้เอามาคูณนะครับท่านผู้ชม เจ็ดตัวหลักหลักหน่วยนะครับเอามาคูณ อ่าคูณกันนะครับเจ็ดเจ็ดสี่เก้า อ่าเจ็ดสามยี่สิบเอ็ด อ่าเจ็ดเจ็ดสี่เก้าอ่า ทดไว้สี่นะครับเจ็ดสามยี่สิบเอ็ดบวกสี่เป็นยี่สิบห้านะครับยี่สิบห้า อ่าผลลัพธ์ที่เลขสองเลขห้าเลขเก้านะครับท่านผู้ชมอ่าทีนี้เลขสองเลขห้าเลขเก้า อ๋อใช้เลขเก้าตัวเดียวใช้เลขเก้าตัวเดียว อ่านับย้อนลงมาหนึ่งครั้งนะครับลดแต้ม เลขเก้าตัวเดียวลดแต้มเหลือเลขแปดอ่ะ อ่าเราก็จะได้ในชุดนี้นะครับท่านผู้ชม ก็คือเอาตัวเลขหมดเลยนะครับตัวเลขที่เราคูณคูณเลขเจ็ดคูณสามสิบเจ็ดได้สองห้าเก้าแล้วก็เลขเก้าลดเหลือเลขแปดนะครับ ก็จะได้เลขเก้าตัวนี้วางตำแหน่งไว้ที่หลักสิบนะครับท่านผู้ชม หลักสิบนะครับหลักสิบบน เราก็จับสองเก้า สองแปด ห้าเก้า ห้าแปด แปดเก้าประมาณนี้นะครับ ทำงวดสามเจ็ดเจ็ดออกงวดนี้แปดเก้าสี่แล้วก็ห้าสี่นะครับ แปดเก้าสี่แล้วก็ห้าสี่นะครับอ่ะ ก็คือตัวตัวเลขที่ตัวเลขที่มาในนี้สามารถจะจับ จะมา หนึ่งถึงสอง ตัวนะครับบางงวดก็มาสามตัวเลยนะครับเลขสองเลขห้า เลขสองเลขห้าเลขแปดเลขเก้านะครับแต่วางเลขเก้าไว้ที่หลักสิบนะครับท่านผู้ชม วางเลขเก้าไว้ตำแหน่งที่หลักสิบนะครับ เราสามารถจะจับเป็นคู่โต๊ดก็ได้นะครับแปดเก้า สองเก้าแล้วก็ห้าเก้าคู่โต๊ดสองตัวนะครับ ก็จะได้เลขแปดเลขแปด แปดเก้าประมาณนี้นะครับ มาดูงวดที่สองนะครับ งวดที่สอง งวดที่สองเอาแปดเก้าสี่ตั้ง แปดเก้าสี่ตั้งนะครับ เลขแปดเก้า เลขแปดเก้าแล้วก็คูณคูณด้วยเลขสี่นะครับอ่ะ เก้า สอง สิบแปด เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด เก้า สี่ สามสิบหกทดไว้สาม แปด สี่ สาม สองบวกสามเป็นสามสิบ ห้า นะครับอ่ะ เลข อ่าเลขหกลดแต้มนะครับท่านผู้ชมลดแต้มเหลือเลขห้า อ่าเราก็จะได้เลขสามเลขห้าเลขหกนะครับ อ่าแล้วก็วางเลขหกไว้ที่หลักสิบนะครับท่านผู้ชม อ่าเลขหกไว้ที่หลักสิบ นะครับ เอ่อเราทำงวดแปดเก้าสี่นะครับแปดเก้าสี่ออกงวดนี้ห้าหกสามแล้วก็สามสอง ห้า หก สาม สองตัว สาม สอง นะครับ เลขหกเลขหกตาหลักสิบแล้วก็มาเลขห้าเลขห้าด้วยนะครับ ก็คือถ้าถ้าเราจับ ออกมานะครับออกมาเข้าวินอ่าสาม สาม ห้า หกนะครับแล้วก็จับสาม ห้า อ่าสาม หกแล้วก็ห้า หกอ่ะ สมมุติเด่นไว้ที่เลขหกหลักสิบนะครับอ่าเราก็จะใช้เลขสาม หกอ่ากับเลขห้า หกเป็นเลขคู่โต๊ดนะครับท่านผู้ชมเป็นเลขคู่โต๊ดสองตัวบนอ่าแล้วทีนี้เราก็โต๊ดอ่าสิบ สิบชุดนะครับสาม หก ศูนย์ สาม หก หนึ่ง สาม หก สอง ห้า หก ศูนย์ ห้า หก หนึ่ง ห้า หก สอง ห้า หก สาม ห้า หก สี่ ห้า หก ห้าก็คือ ยี่สิบชุดนะครับเป็นสามอ่าเป็นคู่โต๊ดคู่โต๊ด ยี่สิบชุดอ่าประมาณนี้นะครับเราจับเป็นคู่โต๊ดเลยอ่าเหมือนกับงวดนี้นะครับผมงวดนี้เราก็จับเป็นคู่โต๊ดนะครับ อ่าสอง ห้า สอง แปด สอง เก้า สอง ห้า สอง แปด สอง เก้านะครับห้า แปด ห้า แปด ห้า เก้าแล้วก็แปด เก้านะครับ อ่าเราโต๊ดสามตัวไว้ที่เลขห้า เก้าอ่าสอง เก้าแล้วก็แปด เก้านะครับอ่าก็คือถูกคู่โต๊ดแปด เก้าในในชุดนี้นะครับท่านผู้ชมเพราะว่าวางเก้าไว้ที่หลักสิบอ่าเราก็เอาเอาชุดที่มีเลขเก้าอย่างเดียวนะครับอ่างวดนี้ก็เหมือนกันนะครับเอาวางเลขหกไว้ที่หลักสิบอ่าแล้วก็เด่น อ่าเด่นหกรองห้า <laughs> ประมาณนี้นะครับเด่นหกรองห้าอ่าเราก็เอามามามาเด่นไว้ที่เลขห้า หกกับสาม หกประมาณนี้นะครับ อ่าก็เข้าเลข อ่า เข้าเลขห้าเลขหกเลขสามนะครับมาสามตัวเลยสำหรับงวดงวดห้า หก สามนะครับ อ่ามาดูงวดที่สามนะครับท่านผู้ชมงวดที่แล้ว นะครับ อ่างวดที่แล้ว อ่าใช้เลขห้า หก สามตั้งเลขห้าเลขหกเลขสามตั้งนะครับ เอาเลขห้า หก อ่าแล้วก็เลขสามนะครับมาคูณ หกคูณสามเป็นสิบแปดนะครับทดหนึ่ง ห้า สามสิบห้าบวกหนึ่งเป็นสิบหกนะครับ อ่าแปดลดลงมาแต้มหนึ่ง เหลือเลขอ่าเจ็ดนะครับ อ่า เราก็จะได้เลขแปดที่หลักสิบนะครับท่านผู้ชมแปดที่หลักสิบ อ่าหลักสิบบนนะครับแต่ว่าเราใช้ตัวเลขหมดเลยในนี้นะครับ อ่าแล้วเราก็จับเข้าวินออกมานะครับหนึ่ง หก แปด อ่าหนึ่ง หก เจ็ด แปดนะครับ อ่าหนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด อ่าหนึ่ง แปดนะครับหก เจ็ด หก เจ็ด หก แปดแล้วก็เจ็ด แปดนะครับอ่ะ ทีนี้เราเด่นไว้ที่เลขแปดกับเลขเจ็ดนะครับท่านผู้ชมสองตัว อ่าเด่นไว้ที่เลขอ่าแปดกับเลขเจ็ด อ่าเลขแปดกับเลขเจ็ดนะครับ อ่า อ่าก็คือเด่นแปดเด่นแปดมากหน่อยชุดที่มีแปดนะครับชุดที่มีแปด เด่นแปดมากหน่อย แล้วก็รองรองรองเลขเจ็ดนะครับเลขเจ็ดมีสองชุด อ่าก็คือหนึ่งแปด หกแปด เจ็ดแปดอันนี้เราโต๊ดเราโต๊ดสามตัวเลยนะครับท่านผู้ชมอ่าก็จะมาถูกงวดที่แล้วเข้าหกแปดเจ็ดนะครับ เลขหกเลขแปดเลขเจ็ดอ่าล่างสามหกนะครับแล้วก็เข้าชุดนี้นะครับเข้าชุดนี้ อ่าเจ็ดแปดแปดเจ็ดในในเลขพี่น้องนะครับท่านผู้ชม ก็คือวางเลขหกเลขแปดไว้ที่หลักหลักสิบหลักสิบบนนะครับ <laughs> ลุงยาอ่านเม้นเมื่อคืนนี้ก็ลองมาทำดู <laughs> น่าจะน่าจะมานะครับท่านผู้ชมลองลองดูสูตรนี้นะครับสูตรที่ เอฟ ซี บอกมานะครับ มาดูงวดงวดวันที่สิบหกนี้นะครับท่านผู้ชม วันที่สิบหกนี้หกแปดเจ็ดตั้งนะครับ หกแปดเจ็ดตั้ง งวดที่ งวดที่สี่นะครับ งวดที่สี่ เอาเลขหกแปดนะครับ หกแปดตั้งหกแปดแล้วก็คูณด้วยเลขเจ็ดนะครับคูณเจ็ด แปด ห้า สี่สิบ แปด หก สิบแปด แปด เจ็ด ห้าสิบหกนะครับทดไว้ห้า เจ็ด หก สี่ สองบวกห้าเป็นสี่สิบเจ็ดนะครับ สี่สิบเจ็ด เลขหกลดลดลงมาแต้มหนึ่งเหลือเลขห้านะครับ เหลือเลขห้า อ่ะ เราก็จะได้ตัวเลขที่ เอฟ ซี บอกมานะครับเลขสี่เลขห้าเลขหกนะครับ อ่าก็คือเราเด่นไว้ที่เลขหก เลขหกนะครับเด่นแล้วก็รองเลขห้านะครับลุงยาจะจับออกมาก่อนนะครับสี่ ห้า หก เจ็ด อ่าสี่ ห้า หก เจ็ดนะครับก็จะวางเลขหกไว้ที่หลักสิบนะครับท่านผู้ชม ในสูตรที่ลุงยาทำมาก็จะมีเลขเก้าวางเลขเก้าไว้ที่หลักสิบนะครับสูตรเก่าๆนะครับ แต่เฉพาะสูตรนี้จะวางเลขหกไว้ที่หลักสิบนะครับเลขหก เด่นเลขหกนะครับท่านผู้ชมเด่นเลขหก สี่ หก สี่ หกลุงยาจะ สี่ ห้าก่อนนะครับสี่ ห้า สี่ ห้า สี่ ห้า สี่ หก หก สี่กลับตัวไว้เลยนะครับหก สี่กลับตัวไว้ <laughs> นะครับ สี่ ห้า สี่ หก สี่ เจ็ด สี่ เจ็ดนะครับ ห้า หก หก ห้านะครับ หก ห้า ห้า หก ห้า เจ็ด เจ็ด ห้า นะครับ แล้วก็หก เจ็ด หก เจ็ด อ่ะ ก็จะเป็นเด่นเด่นโต๊ดไว้นะครับท่านผู้ชมเด่นเป็นคู่โต๊ดสามชุดนะครับก็จะมีหก ห้า อ่า อ่าหก เจ็ด อ่าแล้วก็หก สี่นะครับ อ่ะ อันทีนี้ย้อนดูย้อนดูสูตรเก่าๆที่ลุงยาโพสต์ไปแล้วนะครับ เออสูตรเก่าๆสูตรนี้มาบนล่างนะครับมาบนล่างแล้วก็วางเลขสามกับเลขสี่ไว้ที่หลักร้อยนะครับอ่าได้เลขสี่ตัวแล้ว <laughs> นะครับที่ตรงกัน อ่าได้เลขสี่ตัวหนึ่งที่หลักร้อยอ่าส่วนหลักสิบเลขเก้านะครับท่านผู้ชมเลขเก้า อ่าหลักสิบระหว่างเลขหกกับเลขเก้านะครับอ่าไม่แน่เผื่อเผื่อเลขเก้าพลิกเป็นเลขหกนะครับเผื่อเลขเก้าพลิกเป็นเลขหกเลขหกเป็นเลขเก้านะครับสำหรับสูตรนี้ อ่าได้เลขเก้าที่หลักสิบแล้วก็เลขสี่กับเลขสามที่หลัก หลักร้อยนะครับ อีกสูตรหนึ่ง อีกสูตรหนึ่งก็จะเป็นบนล่างนะครับชุดนี้ชุดนี้ก็จะมีเลข อ่าเลขหกด้วยนะครับหกห้ามามาชนกันนะครับท่านผู้ชมหกห้า อ่าหกห้าหกสองหกสาม อันนี้มีหกกับห้านะครับแล้วก็มีเก้ามีหกเก้านะครับสำหรับคลิปนี้ อ่าแล้วก็อีกคลิปหนึ่ง อีกคลิปหนึ่งนะครับอีกคลิปหนึ่งก็คือวางเลขเก้าไว้ที่หลักสิบบนนะครับสำหรับคลิปนี้ นะครับอาจจะเป็นเก้าหกนะครับ แล้วก็อีกคลิปหนึ่ง อีกคลิปหนึ่งเลขสองตัวมาหนึ่งตัวบนเลขเก้าก็เลขศูนย์นะครับเลขเก้ากับเลขศูนย์ก็จะมีเก้าห้าเก้าหกด้วยแล้วก็เก้าเจ็ดนะครับ อ่าส่วนอีกคลิปหนึ่งคลิปนี้ คลิปนี้ดีมากเลยนะครับคลิปนี้ได้เลขหก <laughs> ก็คือคลิปนี้ได้เลขหกสองตัวนะครับแล้วหก หกหลักสิบกับหกหลักหน่วยนะครับ อ่าเพราะฉะนั้นเลขหกถ้าเลขหกหลักหลักสิบไม่มาก็จะมาหลักหน่วยทันทีนะครับท่านผู้ชมในนี้นะครับ อาจจะมาสี่เก้าหกนะครับ อ่าเพราะว่าเลขสี่เลขสี่ลุงยาคิดว่าเลขสี่ถ้ามาน่าจะมาที่หลักร้อยนะครับ อ่าสี่เก้าหกหรืออาจจะมาสามตัวเลยสี่เจ็ดหกนะครับ อ่าเพราะว่าคลิปนี้เลขหก อ่าเลขหกกับเลขเลขหกหลักสิบแล้วก็เลขหกหลักหน่วยนะครับ อ่าก็จะจับไว้เก้าหกห้าหก อ่าเจ็ดหกหกเจ็ดนะครับ อ่าหกเจ็ดเก้าหกหกหกแล้วก็หกห้าห้าหกนะครับสำหรับคลิปนี้ อ่าก็จะเพิ่มจะเพิ่มขึ้นมาเป็นเก้าหกอีกชุดหนึ่งนะครับเก้าหก อ่าเก้าหก อ่ะเพิ่มเก้าหกขึ้นมานะครับส่วนตัวเลขสามตัว สามตัวของหลักร้อยลุงยาจะเอาในสูตรนี้นะครับหลักร้อยปีมีเลขสามกับเลขสี่นะครับ อ่าก็จะวางหลักร้อยไว้ที่เลขสี่ อ่าสี่หกห้านะครับ สี่หกห้า แล้วก็สี่เจ็ดหก สี่หกเจ็ด อ่าสี่หกเจ็ดนะครับ สี่หกเจ็ดแล้วก็สี่เก้าหก สี่เก้าหก อ่าหมดยังเอ่ยหกห้าหกเจ็ดเก้าหก หกห้าหกเจ็ดเก้าหก อ่ะประมาณนี้จับดูคร่าวๆนะครับท่านผู้ชมลอง ย้อนทำสูตรดูนะครับสูตรที่ เอฟ ซี บอกมานะครับสูตรนี้ <laughs> ขอบคุณ เอฟ ซี มากเลยนะครับ ถ้าแตกสูตรนี้ก็ต้องยกยกความดีให้ เอฟ ซี ที่ท่านบอกมานะครับสำหรับสูตรนี้ วันที่สิบหกนะครับ สิบหกทับศูนย์สี่ทับหกแปดอ่ะนะครับ ท่านผู้ชมมีสูตรดีๆเม้นมาบอกนะครับได้เป็นวิทยาทานนะครับท่านผู้ชมจะได้ สงกรานต์นี้ขอให้แตกนะครับสำหรับสูตรนี้สูตรที่ เอฟ ซี บอกมานะครับ งวดที่สี่นะครับท่านผู้ชมลองแนวจะมีตัวเลขสี่เลขเจ็ดเลขหกเลขห้าตัวเลขสี่ตัวนะครับ ลุงยาจับออกมาเป็นคร่าวๆนะครับ ท่านผู้ชมต้องพิจารณาสูตรดูนะครับ เพื่อจะไปออกแนวทางอื่นอาจจะออกหก อาจจะออกหกหกหก หกหกตัวกันยังยังไม่มีนะครับท่านผู้ชมอาจจะมีหกหกหกห้าประมาณนี้นะลุงยายังไม่ได้เขียนไว้เพราะตัวเลขจะเยอะนะครับ ที่เด่นๆที่สุดเลยสามตัวก็คือสี่เจ็ดหกนะครับ สี่เจ็ดหกกับ สี่เก้าหกนะครับแล้วก็สี่ห้า สี่หกห้าเป็นตัวรองนะครับ สี่เก้าหกเด่นมากเลยนะครับท่านผู้ชมสี่เก้าหกแล้วก็สี่หกเจ็ดนะครับ ประมาณนี้นะครับขอให้ได้นะครับท่านผู้ชม ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมลุงยา สวัสดีครับ